ตลาดสี่มุมเมืองตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน
清早人群拥挤的街头，空气中有鸡蛋味的半生熟。
ตำบล คูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
地铁人多，地铁装作了很久，taxi 却出现在他喜欢的时候。
เป็นตลาดกลางค้าส่งผักและผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
时城热腾腾的午后，平行人的剧情包围好汹涌。
และเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรที่สำคัญของภูมิภาค สามล้อแชมป์ได้รับความไว้วางใจ
手机安迪问我吃饱了没有，
จากพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
我说要把手机先吃个
ใช้รับส่งสินค้าต่างๆ
步骤。
สะดวกรวดเร็วใช้งานง่าย
楼个
ขนครั้งหนึ่งได้มากๆสั่งซื้อสามล้อแชมป์จากสตาร์ซูซูกิก็ง่าย
楼个够不
ไม่ต้องรอนาน
楼下有婚礼的欢乐节奏，
การติดต่อคุณชัยโย ศูนย์
路过的邻居纷纷祝贺问候。
ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสี่
楼个 go go go，楼个go 不够，
เจ็ดสี่ สาม
隔壁有美味过 espresso。你叫我包个饺子，我请你吃咖喱鱼头。不管来自哪里的朋友，一句是美。
สอบถามได้ที่นี่